อืม เอ๊ะ ทำไมภาพมันแวบๆอ๋อทะเลสาบสองมูโด นี่ก็แล้วแต่นะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน Wretched Depths พูดถึงเราชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าแซม แซมเนี่ยชอบตกปลามากครับ เขาก็ไปตะเวนตกปลามาทั่วทุกสารทิศนะครับจนกระทั่งเขามาเจอทะเลสาบแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Imperium ทะเลสาบแห่งนี้นะครับมีความลึกลับ มีความซับซ้อน มีความน่าค้นหา เราจึงอยากรู้ว่าปลาที่อยู่ในทะเลสาบแห่งนี้มันเป็นยังไง ความลับที่ซ่อนอยู่ณจุดลึกสุดของทะเลสาบมันจะเป็นแบบไหน และเหนือสิ่งอื่นใดทำไมชาวเมืองที่นี่ถึงทำตัวแปลกๆเหมือนมีลับลมคมในสักอย่าง ฉันได้อุปกรณ์ของคุณพ่อมาแล้วน่าจะพอสำหรับการเริ่มต้น น่าจะเป็นอุปกรณ์ตกปลาของพ่อนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันมาที่นี่ทำไม ฉันแค่ไม่อาจจะเมินเฉยต่อความรู้สึกแบบนี้ได้ ฉันคงต้องไปอยู่ที่เมืองและถามทาง ฉันตามหาทะเลสาบอิมพีเรียมไม่เจอเลยสักที่ในแผนที่ เออ ฉันคิดว่านั่นน่าจะเป็นเมืองทวินไพส์นะ เหมือนมองเห็นอยู่ ขอต้อนรับสู่ทวินไพส์ ชื่อเมืองมั้งครับ น่าจะเป็นอเมริกามั้ง เมืองอยู่ไกลๆนะครับ ประเทศเขาใหญ่นะครับ เมืองก็จะกระจายตัวนิดนึง มีป่ามีเขาเยอะ และ what the ทำไมตัวกูแม่ง เฮ้ย เราเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอครับ อ๋อไปอ่านมาแล้วครับ อันนี้เป็นแซมหญิงไม่ใช่แซมชาย อ๋อ ผมก็เข้าใจผิดนอว่าเราเล่นเป็นตัวละครชาย แล้วคือฉันต้องไปมีร้านขายยา มีธนาคารที่ปิดตัวไป มีร้านอาหารของวิกกี้ มีตึกสักอย่างไม่เปิด แล้วก็มีร้านขายเบ็ดนะครับของไม้ คิดว่าไอ้เจ้าไม้นี่น่าจะพอบอกทางได้ อุ๊ย หนุ่มหล่องานดีสูงใหญ่ มีหนวดมีเขา และในเมืองที่มีแค่สองเรา <laughs> สวัสดีพี่ชาย ดูจากอุปกรณ์ที่เอามาแล้ว เธอคงจะมาตกปลาสินะ ฉันไม้นะ เป็นเจ้าของร้านนี่ ไม่ว่าเธอจะตกปลาคุณภาพไหนก็แล้วแต่ ฉันยินดีซื้อ หรือถ้าเกิดอยากหาเหยื่อใหม่หรือเบ็ดใหม่แล้วก็มาถามฉันได้ หรือถ้าเกิดแค่เงาเงาอยากคุยฉันก็พร้อมเสมอ ถ้าจะคอยเติมอุปกรณ์เข้ามาเรื่อยๆ ตลอดเวลา ไว้ลองมาดูใหม่นะ แล้วก็ใช่ คงอยากรู้แล้วสินะว่าทะเลสาบอิมพีเรียลไปทางไหน ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ก็กลับไปทางที่เธอมา แล้วก็หันหัวไปทางทิศตะวันออก ไปไม่กี่ไมล์ก็เจอแล้ว เธอจะรู้ว่าเธอใกล้ถึงถ้าเกิดเธอเห็นอุโมงค์ ค่ะพี่ชาย จำไว้นะครับทุกคน กลับไปทางที่มา แล้วก็หันหัวไปทางตะวันออก เจออุโมงค์คือใกล้ถึงแล้ว ฉันควรทำอะไร โอ้ยมีการเลือกด้วยเหรอครับ นอนไม่เป็นไร กับขับรถไปที่ทะเลสาบโอ้มีระบบทางเลือกแฮะ ขับไปทะเลสาบ นี่มันก็นานแล้วนะ ที่ฉันได้มาตกปลาในทะเลสาบแบบนี้ รู้สึกเหมือนมือน่าจะตกนิดหน่อย บางทีควรจะไปอ่านคู่มือตกปลาให้ฟื้นฟูความจำสักนิด อ่ โอเคเข้าใจได้ วิธีตกปลา เมื่ออยู่ใกล้น้ำให้ทำการคลิกซ้ายทำการเหวี่ยงเบ็ดเข้าไป ถ้าเกิดใช้เบ็ดที่แตกต่างก็จะโยนได้ไกลขึ้น เมื่อทำการปล่อยคลิกซ้ายรูจะทำการจมลงไปในน้ำณจุดที่เราเล็งลงไปรูที่แตกต่างก็จะลงไปได้ลึกยิ่งขึ้น ในขณะที่รูกำลังจมไปนั้น มันจะทำการดึงดูดปลาเข้ามาคลิกขวาค้างเอาไว้ เพื่อทำการประคองให้รูอยู่ในตำแหน่งเดิม และเมื่อปลาติดเบ็ดแล้วก็ให้ทำการคลิกซ้ายเพื่อดึงกลับเข้ามา ระวังให้ดีถ้าดึงแรงเกินไปปลาอาจจะหลุด ถ้าเกิดเริ่มรู้สึกว่าตัวสายเอ็นมีปัญหาแล้วให้ทำการคลิกขวาค้างเอาไว้ เพื่อทำให้ตัวสายยังคงที่ แล้วก็ไม่ดึงแรงเกินไป ถ้าเกิดตกอะไรไม่ได้กด R เพื่อดึงรูกลับมา จัดให้ สวัสดีฮะ I'm Sam คลิกซ้ายค้าง แล้วก็เล็ง จุดนั้นมีฟองน่าจะมีปลา สีแดงคืออะไรอ่ะ สีแดงคือเกินระยะ อ่า งั้นไปตรงนั้น อุ้ยน่ากลัวจัด นั่นปลาเชี่ยอะไรวะน่ะเชี่ยแน่ครับ เหมือนจะมีปลา อุ้ยปลาติด ดึง อ๋ออ๋อ ต้องประคอง ตัวผมบังนะครับ ตรงฮุกอ่ะ มันจะมีสัญลักษณ์เป็น tension อยู่เป็นแถบวิ่ง ถ้าถึงสุดเมื่อไหร่นะครับ ก็คือน่าจะหลุด ฉันได้แชทมาฮะ เขาดูเศร้านิดหน่อย What is ปลาแชทอ๋อ คุณสามารถลากกระเป๋าได้ แต่ไปที่ตัวผมไม่ได้ลงไปในน้ำ ผมว่ามันก็อยู่ในส่วนที่รับได้นะ อุ้ยตกแบง <laughs> อ่ะ เผื่อใครไม่เห็น จังหวะที่ผมดึง มันจะเกิด tension ขณะดึง ผมต้องคลิกขวาเพื่อประคอง แล้วพอปลาหยุดดึงผมก็ดึงซ้ำได้ อ่ะ ประคอง หมดแรงแล้วก็ดึง โอเคครับ ได้ปลาแบส ตอนนี้ผมว่าผมลองเปลี่ยนเหลี่ยมดีกว่า เฮ้ อะไรตาแดงๆอยู่นะวะน่ะผมเห็นคนตาแดงอยู่ข้างในนั้นน่ะ <laughs> ความน่ากลัวสินะ What the อะไรอะ บันทึกของเจนกิน สอง พฤศจิกา ฉันเพิ่งจะมาถึงที่ทวินพายเมื่อวานนี้เอง และฉันก็เริ่มทำการสำรวจดูรอบๆ เหมือนมีบางอย่างแปลกไป เหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดการกลายพันธุ์อยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ บางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันต้องสืบค้นต่อไป <laughs> มีเตียงแบบนี้ โอ้โออะไรเนี่ยให้บันทึกมีหลายที่จัง บันทึกของเจนกิน ห้า พฤศจิกา หลังจากที่ฉันทำการขุดคุ้ยประวัติของเมืองนี้ ฉันก็ได้เจอบางอย่างที่น่าสนใจ เหมือนมันจะมีข่าวคนหายตัวไปหลายคน เหยื่อหลายคนที่หายตัวไปนั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนเร่ร่อน ไม่มีทั้งเพื่อนและครอบครัว ผู้คนที่ถ้าเกิดหายไปแล้วก็คงไม่มีใครสังเกต และเมื่อฉันเอาเรื่องนี้ไปคุยกับชาวเมือง พวกเขาก็มองฉันด้วยสายตาเย็นชา ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หรือพวกเขาแค่ไม่ใส่ใจหรือเปล่า แต่ฉันก็ยังไม่มีข้อมูลมากพอจะมาตัดสินได้ น่าสนใจ ฉันแค่จะมาตกปลา แต่มีเรื่องให้สืบสวนแบบนี้ บอกเลยว่า น่าสนใจ จุดนี้คืออะไรเอ่ย ห้ามบุกรุก ไม่สน <laughs> ไม่สน โอ้โอ เหมือนจะมีแท่นสักอย่างด้วยฮะ มีเสียงสักอย่างในนี้ครับคงไม่น่ามีอะไรมั้งถ้าจะเอาให้คุ้มนะครับก็ตกปลาไปเยอะแล้วครับผมเชื่อว่าพี่ไม้ให้ราคา นั่นคืออะไรอะซากปลาเหรอเอ๊ะบรรยากาศเริ่มน่ากลัวแล้วฮะผมไม่ค่อยชอบนะครับแบบ การสู้กับสิ่งมีชีวิตใต้น้ำอะ เหมือนแบบมันพร้อมจะแบบลากผมไปกินมากๆเลย โซนนี้ละกันอย่างน้อยก็ใกล้ชายขอบ โอเค ยังไม่ใช่ปลาที่หน้าตาน่ากลัวเกินไป แต่โซนลึกแม่งลึกจัดเลยเว้ย เฮ้ยปลาเชี่ยอะไรวะหน้าตาน่ากลัวจัดเลย ปลามีแผงคอด้วยอย่างกับปลาสิงโต บอกเลยว่าแจ๋วจริง ได้ปลาแบสตัวใหญ่อีกสักสองตัวก็เต็มแล้วมั้งเนี่ยว่าแต่ number ด้านซ้ายล่างคืออะไรครับ มันคือระยะเวลาเหรอครับว่าถ้าเกิดเกินเจ็ดวิมันจะมีปัญหาเหรออ๋อระยะสายผมน่าใส่ไม่พอแล้วมั้งครับดูทรงโอเคปลาเต็มเป๋า กลับไปหาพี่ไมค์ ของเราดีกว่ากลับไปรักไหม อีกรอบหนึ่ง มาครับพี่ไมค์หนูกลับมาละ <laughs> หนุ่มหล่อสูงใหญ่งานดีเห็นแล้วอดใจไม่ไหวมาครับสวัสดีหนูเป็นไงบ้างวันแล้วให้ฉันช่วยอะไรเธอดีอ่ะขายปลาพูดคุยซื้ออุปกรณ์ไว้เจอกันค่ะขายปลาก่อนดูซิว่าเธอได้อะไรมา ปลาแชทโอ้ราคาแม่งถูกจัดเลยเว้ย โอ้ยราคามันก็ไม่ได้นับว่าแพงสักเท่าไหร่วู้ปั๊บเดียวห้าร้อยกว่าแล้วนะลองดูอุปกรณ์สิอันนี้คือชาร์กี้จะสามารถลงไปได้สิบสามฟุตหรอ แล้วก็มีอันนี้นะครับเป็นคันเบ็ด โยนได้ยี่สิบฟุต โอ้ดูมีของหลายอย่างเลยแฮะผมอยากเก็บเงินให้ถึงประมาณแบบเจ็ดร้อยห้าสิบอะหรือไม่ก็เก็บให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไปเลยครับเพื่อซื้อเนี่ย Sea Beast ดี เอ็กซ์ เนี่ยชื่อมันแบบโคตรเท่อะเหมือนอุปกรณ์ของเธอจะไม่ค่อยดีนะถ้าเกิดเธอไม่มีเงินพอสำหรับซื้ออันใหม่แล้วก็จับปลาไม้ฉันได้เลยนะฉันยินดีซื้อทุกตัวใจดีสุดๆใจป๋าสุดๆหน้ามืดซื้อเพราะเห็นว่าฉันเป็นสาวที่สวยแล้วสินะ ฉันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะบอกให้รู้ไว้ก่อน ไปะงั้นเราก็ตกแบบ speedrun นะครับ speedrun เลยปะ ตกปลาค่ะ โอ้กลัวปลาตัวนั้นมากเลยมองไกลๆนี่มันโอ้แม่งแย่งกันกินโทษทีที่เป็นสาวฮอตไปหน่อย ปลาแย่งกันกินเลย กูตกหมดไม่สนลูกใคร ไอปลาน้อยนี่แล้วรอบไปตัวมันใหญ่ฮะอันนี้ปลาเทราป่ะ โอ้งั้นตอนนี้ก็เต็มเป๋าครับอ๋อก็แค่วนขายวนขายเรื่อยๆเลยสิแล้วเมื่อไหร่ความลับมันจะออกอะหรือความลับมันจะขึ้นกับ progress เวลาเราซื้ออุปกรณ์ป่ะยิ่งลึกยิ่งเจอยิ่งเจอยิ่งลึกใช่ไหม อีกนิดนึงผมเก็บข้ามขั้นไปได้เลยเนี่ย แต่เพื่อให้คอลเลกชันผมมันครบถ้วนผมว่าผมซื้อเป็นขั้นบันไดดีกว่า carbon rod แล้วก็ซื้อเป็นอันนี้ เพื่อให้เป็นขั้นบันไดนะครับ เผื่อเราปลดล็อกทั้งหมดจะได้มี achievement แต่นี่จะปาได้ไกลขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้ไอเทมเป็นคาร์บอนละ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เป็น sharky นะครับ เฮ้ย หรือว่าไอปลาสิงโตนั้นมันจะเสร็จผมวะ หน้าตาแม่งน่ากลัวจัด แต่ oh my god เหมือนจะมีคนตกปลาคนอื่นตรงโน้นงั้นเหรอ บางทีเขาอาจจะรู้จุดตกปลาดีๆ อ๋อ ไอ้นั่นดำๆมานะ เผื่อใครมองไม่เห็นนะครับ ผมจะซูมให้ดู มันดำๆอยู่ตรงท่าตรงนั้นน่ะ เฮ้ยยังอยู่อ่ะ เฮ้ยเป็นคนเหรอ นึกว่าผี โอ้แต่ท่าเดินมัน น้องแซมมี่ขยี้ใจ ขอลงไปดูหน่อยค่ะ ศพหาย แย่ละ ผมไปไกลเลยดีกว่า ผมว่าจุดนะของดี กูปิดตาเลย น่ากลัว น่ากลัวมาก นี่ไงไอปลาเวนเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มันน่าจะมีของดี แม่งหายใจเป็นฟอง เสียวสันหลังจัดจัด โอ้โห ปลาแม่งหน้าตาอย่างกับเอเลี่ยน พี่ชายกินของฉันไหม โอ้แม่งไอตัวนี้มันมาปาดเฮ้ยแต่ไอตัวนี้หน้าตาแปลกๆเหมือนกันนะ ปลาเป็นตุ่มๆอุ้ยแรงดึงเยอะด้วย โอ้ มันจะยืดเยื้อเพราะว่าเราเราเราสู้กันไกลนี่เองเข้าใจละ ปลาตัวนี้มันดูบวมๆฮะ ปลาติดเชื้อแล้วก็มีรูปรูปดวงตานะครับ ไม่รู้ฉันอยากได้ปลาสิงโตนั่นน่ะ ไปเลย อ่าปิดตา อย่าง <laughs> ที่รู้ว่าที่ผมไม่ชอบนะครับ ผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่ โอ้โหแม่งเลยกูไปนิดเดียว มาพี่ชายฉันน่ากิน ฟันมันเป็นฟันคนน่ะ ผมโคตรไม่ชอบเลยครับ ภาพ curse curse อ่ะ เป็นปลาฟันคนน่ะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นมั้ง ภาพ curse ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เป็นปลาที่แบบผุดขึ้นมาจากน้ำทำปากบุ๋งๆแล้วแม่งมันฟันคนอ่ะ เฮ้ย นี่มัน ฉันได้มือเหรอ มืออะไร อ๋อ ปลา lion hand เหรอครับ เป็นมือคนเหรอ ตรงกลางนี่แม่งปลาชุมมาก ลงไปลึกๆ ลึกๆ ลึกๆ โอ้ my god กูเห็นเชี่ยอะไรข้างล่างนั้นน่ะ หน้าตาเหมือนไม่ใช่ปลาเลยอะ โอ้โห ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน อย่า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 ยุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งฉันยังไม่พร้อมตกแกได้ยินไหมแมงว่ายขึ้นมาเหมือนอยากโดนสอย ไม่เอาไม่ยุ่งไม่พร้อม ไฟสลัวแบบนี้มันดูโรแมนติกกว่าที่คิดนะคะพี่ไม้ คิดอะไรกับหนูปะเนี่ย เปิดไฟสลัวยั่วใจสุด ฉันมีสต็อกใหม่เติมเข้ามา บอกได้นะเกิดอยากซื้ออะไร ว่าแล้วให้ช่วยอะไรดี ขายมันก่อนเลยเว้ยตัวละร้อยสามสิบเอ็ดเลยเหรอปลาเทราก็ธรรมดาเนาะอาจจะเพราะเบ็ดผมมันดึงดูดปลาตัวใหญ่ขึ้นป่ะ เอ๊ะแล้วทำไมปลา infect มันถึงไม่ไม่มีราคา อ้าวเอาออกไม่ได้ด้วยแล้วกูจะทำยังไงกับมันได้อะแย่แล้วครับทุกคนแม่งติดอยู่ในกระเป๋าเอาออกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเธอตรงนั้นน่ะไอ้เจ้าหมอนั่นมันไม่ยอมซื้อปลาเธอใช่ไหมฉันสังเกตเห็นว่าเธอมีปลาแปลกๆที่อยากจะขายสินะไอ้เจ้าไม้น่ะมันไม่เข้าใจแต่ฉันเหรอไม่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 ฉันเห็นมูลค่าที่แท้จริงของปลาเอาเป็นว่ายังไงดีล่ะเธอยอมขายให้ฉันไหมถ้าเกิดเจอปลาแปลกๆเดินข้ามมาหาฉันได้เลยนะไม่ต้องห่วงลองขายปลาดูสิ เฮ้ยเงินมันถึงนะพูดไปมันให้ตัวละสี่ร้อยกว่าเลยนะอย่างนี้ต้องเอาเงินไปเปย์พี่ไหม <laughs> ขายเจนกินมาเปย์พี่ไหมพูดถึงระยะความไกลเหรอต้องใช้พันห้าเพื่อซื้อซีบีเลยนะกับความลึกผมยังไม่พอไม่จะไปเจอความลึกระดับนั้น <laughs> ทำยังไงดีมั่งน่ากลัวมากเลยแบบนี้มันเอาสักหน่อยละกันเอาว่าถ้าเกิดได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมีอะไรแปลกๆไหม เฮ้ยอะไรยืนอยู่กลางน้ำวะน่ะ แม่งลงไปละ เฮ้ยมึงอะโผล่หัวมานี่ก่อนดิ อุ้ยลืมไปว่า <laughs> เบ็ดอันนี้มันหนักมาก อ่ะอ่ะนายกินก่อนแล้วกันนายกินก่อนแล้ว <laughs> โอ้โห ปลาแบดอีกแล้ว anchor มันหนักนะครับนะ โอ้โหกูบอกเลยว่าดูจากเงาแล้วแม่งเร้าใจจัดๆทำไมภาพเป็นขาวดำอ่ะ ขาวดำคืออะไรอ่ะ ภาพเป็นสีแดงๆด้วยอ่ะผมยังไม่พร้อมจะมาตรงนี้อยู่ ผมผมว่าอย่าพึ่ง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  มันดูมันดูสะกิดใจไงก็ไม่รู้สิไม่ใช่ทางของผมเลยครับ เกมปลาแบบโพลีกอนต่ำๆแบบเนี้ย <laughs> ความเฮ้ย แม่งเอ้ยกูกำลังกลัวปลาโผล่มาเชี่ยนี่มันจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะทำกูสั่นกลัว กูอย่างนี้เลยแล้วกัน มาถึงจุดหนึ่งคงต้องลงไปถึงแหละ เหมือนจะลงไปถึงไงก็ไม่รู้สิเพราะโอ้โหแม่งเอ้ยหางยาวด้วย หางยาวด้วย โอ้ my god อ๋อมันเป็นปลามีมันเป็นปลามีสะ อ๋อมันออกมาจากปากเอ้ย tension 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 ten โอ้ เออเฮ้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 ยหลุด อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบหลุดเกือบหลุดแต่ไม่หลุดเกือบหลุดแต่ไม่หลุดโอ้ต้องสู้นานกว่าที่คิดผมนึกว่าจะเป็นตัวตัวใหญ่ๆนะครับอ๋อมันแค่เลื้อยออกมาจากปาก ฉันขอโทษนะแต่นี่มันปรสิตบ้าอะไรว่าออกมาจากปากเนี่ย ปลาปากปรสิต ได้เวลาละ <laughs> ขายเจนกินไปเปพี่ไม้ไงเฮ้ยปลาตัวละสามแปดแปดเลยอยู่ อย่างแพงกูบอกเลยว่าเล้าใจจัดๆจำได้ว่าเหลี่ยมนี้ไหมนะ น่าจะโยนลงไปได้ผมเน้นของยาก ไป แล้วก็เอ้ยโอ้ยปลาเยอะปลาเยอะยัวเยีย ลงไป โอเคสุดละ นั่นเชี่ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย แกน่ะ สนใจกินฉันไหม กระตุกให้ดูน่ากินด้วย เฮ้ย แม่งตกใจเชี่ยเอ้ย อะไรเนี่ย ปลาฟันคนเหรอ อีหน้าขยะแขยง นี่มันเป็นแผลเหรอ หรือเป็นร่องฟันอะไรอยู่บนหัวน่ะ โอ้โห แม่งถ้ารู้สึกว่ามาตอนเช้ามาดูหน้าขนลุกวะ มันมีตอนอื่นที่หน้ามาอีกไหมเนี่ย เอ๊ะ อันนี้ปลาดูหน้าตาธรรมดานะครับ เอ๊ะ อีหวังว่าไอ้ปลาตัวนี้มันจะไม่กัดฉันนะ วัด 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 โอ้โห ตัวดีๆทั้งนั้นเลย พอดี ไป กลับบ้านสำหรับการซื้อสอง เอ๊ะ รอบที่แล้วผมไม่เห็นอันนี้นี่นะ ทำไมมันถึงมีรองเท้ากับถังน้ำ เอ๊ะ รอยเท้า หายไป อืม แต่อยากพายเรือไปจัง พูดเป็นงั้นแหละอย่าเลย <laughs> ตราบใดที่เท้ายังเหยียบอยู่บนพื้นดินน่ะ มันอ้อเอามีบันทึกเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น บันทึกของเจนกิน วันที่ สิบสี่ ธันวา ทีแรกฉันก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้แล้ว แต่ปรากฏว่ามันดันมีเหมือนเป็นวิหารสักอย่างพังๆ อยู่ใจกลางสักที่ ดูจากซากแล้วมันไม่ได้ตรงตามอารยธรรมมนุษย์ หรือสิ่งใดที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ฉันจะลองศึกษาและก็หาตัวอย่างของมันดูว่าสามารถระบุระยะเวลาของมันได้ไหม ทำไมถึงไม่มีนักโบราณคดีคนอื่นมาทำเรื่องตัวนี้เลยล่ะ หรือว่าถูกปิดปากกันนะ ฉันจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่า ฉันต้องระวังตัวให้ดี หมายถึงที่นี่เหรอครับ คือเป็นสิ่งปลูกสร้างพังๆโบราณโบราณสักอย่างของบางสิ่งที่ไม่ใช่อารยธรรมมนุษย์อย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าในสุสานมันจะมีล็อกที่ผมมองไม่เห็นอยู่ ขอสแกนสแกนนะ ว่ามันมีปุ่ม E ให้กดไหม นี่ไง โอ้แม่งซ่อนอยู่ตรงนี้มองไม่เห็น บันทึกของเจนกิน ยี่สิบห้า มกราคม ผู้คนที่นี่เขาไม่ได้เข้าใจเลยว่าเรื่องนี้นั้นมันลึกเกินกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ มีบางสิ่งจับตาดูการสืบเรื่องราวของฉัน ฉันเห็นมัน มันจับตาดูฉันตลอด มันจะหายไปทุกครั้งก่อนที่ฉันจะได้สังเกตมันดีๆ ชายตัวสูงใหญ่รูปร่างเหมือนเงาที่มีดวงตาสีแดง ไม่เคยมีใครเห็นมัน ทุกคนต่างพูดว่าฉันคิดไปเอง พวกเขาทำเหมือนกับว่าฉันเป็นคนบ้า ฉันไม่ได้บ้านะเว้ย ฉันรู้มันมีอยู่จริง ฉันรู้มันมีอยู่จริงหนูเชื่อค่ะพี่ชาย แสดงว่าเจ้าเจนกินเขาเคยแบบปกติดีจนกระทั่งสืบเยอะเกินไปจนเป็นบ้าอย่างนั้นเหรอ ตัวออกตัวใหญ่ราคาแค่ร้อยหกสิบเก้าเองเออ อันนี้ปลานี่สองร้อยกว่าบาท อ๋อปลาปากยาวนี่สามร้อยกว่าบาท เฮ้ยน่าจะมีเงินพอซื้อซีบีสแล้วนะครับนะ อันดับแรกสุดต้องซื้อซีบีสกัน จะได้ยืนอยู่ในฝั่งที่เราปลอดภัยได้นะครับ มีแค่อันเดียวเนาะซีบีส แล้วก็เหลือเงินแปดร้อยไปซื้อ Comet เฮ้ยผ่านการคำนวณเป็นอย่างดี เอาเป็นเปลี่ยนเป็น Comet แล้วก็เปลี่ยนเป็น Sea Beast บอกเลยว่าเหวี่ยงอย่างไกล ไกลสุดที่จะไกลได้ โอ้แม่งไกลสุดขอบ ไกลจนมองไม่เห็นเลย ตรงนั้นแล้วกัน โอ้โห สุดโหดอะบอกเลย โอ้แม่ง โอ้แม่ง อะไรอ่ะ เสียงเหมือนวิทยุ พี่ชาย เฮ้ย ตัวอะไรมา แม่ง น่ากลัวจัดๆ กินดิ เฮ้ย ขนลุก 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 กินเร็ว กินชั้น กินชั้น กินเร็ว กินชั้นเร็ว เฮ้ย ไม่น่ากินหรอ ทำไมไม่กินน่ะ ทำ
ninety-three point five, The Car. We're bringing you this new band, Missing Tomorrow, with their new synth track topping the charts, Weeping Moon. Let's see if you enjoy this one.
วิทยุเลยอ่ะ เฮ้ย วิทยุมีลิขสิทธิ์เปล่า เฮ้ย วิทยุแบบวิทยุจริงจังเลยอ่ะ โอ้โห เปิดเป็นเพลงเลยโอ มา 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 โอ้ยดึงอย่างนาน เฮ้ย เพลง เฮ้ ผมไปเปิดตอนไหนอ่ะ อ้าว ดูแล้ว ผีเปิดวิทยุให้เองด้วย โอ้ย ตัวอย่างใหญ่เลย กินทีครึ่งถัง เยอะมันจนหมดวันเลยเหรอ อยากรู้ราคามันเลย ตัวเดียวก็ทำกูหมดแรงแล้วเนี่ย อยากขายอ่ะ เดี๋ยวลองวนไปขายก่อนแป๊บหนึ่งดีกว่า เขาเรียกว่าระยะเวลาไม่คุ้มกับที่ยืนโยกกับมันนี่ ไม่ได้นะ ไปตกปลาเล็กปลาน้อยดีกว่า ใช่ไหม ทำไมสภาพเมืองมันดูอึมครึมเมื่อวันนี้ ว่าแล้วสภาพอากาศแปลกๆ เฮ้ย คุยได้ด้วย เฮ้ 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 เอาปลาให้กับออกไป ในเมื่อผมก็ทำได้แค่ให้ปลาอยู่แล้วป่ะ เพราะว่าเจนกินหายไปอ่ะ อ๋อ แต่มันก็ขายปลาอยู่นะครับ ตัวร้อยเจ็ดสอง มันไม่เห็นคุ้มเลย หรือเรื่องราวของเจนกินจบแล้วครับ เอ้า พี่ก็มายืนขายปลาเหมือนกันเหรอ เอ๊ะ ส่องจากด้านหลังก่อนสิ เฮ้ย ฉันต้องการตัวอย่างมากกว่านี้ ปลา มันคือปลา ปลา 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 เป็นปลามาตลอด ฉันรู้ว่าพวกมันดูงานวิจัยของฉัน ยิ่งใกล้กว่าที่เคย มันเลิกที่จะหลบซ่อนอีกต่อไปแล้ว ทำไมพวกมันถึงยังไม่ฆ่าฉันสักทีล่ะ มันรู้ว่าฉันแอบทำอะไรรอบๆ แต่มันก็ไม่ยอมจัดการฉัน ไม่มีพวกมันสักคนที่ทำ แม้แต่ไอ้เจ้าเงาหน้าโง่นั่นคิดว่าฉันเป็นบ้า ถ้าเราทั้งหมดจมลงไปแล้วก็ดูซิว่าใครจะเป็นคนบ้ากันแน่ เราทั้งหมดจะจมลงไป พวกเราจะตายกันหมด What the hell อือหือตอนเช้านี่มันแดดสีแดงแสดผิวจริงๆรอบนี้เปลี่ยนไปตกจากท่าฝั่งนู้น กินของกูกินของกูเหอะขอขอกินเหอะกินเหอะกินเหอะผมอยากได้ไอ้ตัวเนี้ย ท่าทางมันดูแบบ ปีศาจอะพี่ชายกินของหนูเหอะนะ แบบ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 เร็วกิน โฉบไปโฉบมาแต่ไม่กินคืออะไรวะ กิน กินหรือต้องลงไปลึกกว่านี้อ่ะแต่ของผมมันลึกกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่ใช่หรอมันสุดได้แค่สามสิบห้า เอ๊ะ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 ทำไมมัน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 ลึกกว่าที่เคย ไม่ชอบ ไม่ชอบ บอกเลยว่าไม่ชอบโอ้นั่น แขนคนนี่ อวัยวะหมดเลยครับ และไอ้เส้นที่มันตรึงๆนั่นมีดวงตาด้วยครับ อะไรวะ เฮ้ยเบ็ดผมไม่ได้ลึกขนาดนี้นะครับที่ผมซื้อมามันแค่สี่สิบห้านี่ มีซี่ฟัน มีโน่นนี่นั่น เฮ้ อย่าโฉบมาตัดกล้องนะเมาส์สะเดิดเลยนะแบบนั้นน่ะห้องเหมือนบอสไฟเลยอะ ต้องเยอะมันขึ้นมานี่กัดฟันแน่นเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ พอเหอะนี่ลึกระดับเก้าสิบเก้านะแต่มันยังตกไม่สุดเลยนะ มิเตอร์แบบไม่ทำงานแล้วอะ เอ๊ะทำไมฉันเหมือนเห็น ปากนี่ ปากและเขี้ยว อย่าอ้ำและกระตุกแขนกูนะ อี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  เฮ้ย เหมือนมันจะอ้าได้เลยอะ โอ๊ยกระตุกไม่ขึ้นด้วยโดนล็อกเอ็นโดนล็อกแล้ว คืออะไรอะ ดวงตาหรือปาก ข้างบนไม่มีอะไร แต่ข้างล่างเหมือนจะมี something something เอาเอาภาพดัด อย่ากระตุกกูลงน้ำนะ อุ้ย อุ้ยภาพตัด เอาแข็ง ไม่ต้อง first person ก็ได้ป่ะ ฉันจมดิ่งลงไปราวกับก้อนหิน สูญเสียทั้งจิตใจ กล้ามเนื้อและกระดูก ได้เปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลัง และจุดลึกสุดของทะเลสาบ ฉันได้พบพระเจ้า ฉันได้เจอพระเจ้าทรงๆนั้น Become one with us เหรอ เป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรา และด้วยกันนั้น เราจะกลืนกินทุกสิ่ง โอเค เสียว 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 ไม่นะ ไม่มีนะ เสร็จละ กูเจอพระเจ้าแล้วก็โดดลงเลย แสดงว่าเหตุผลที่ชาวประมงคนก่อนนั้นเราโดดลงไปก็เพราะแบบนี้สินะ เขาได้ไปเจอกับพระเจ้า ผมว่าพระเจ้าเป็นสิ่งที่เจ้าตัวในก้นทะเลสาบมันสร้างขึ้นมา ให้เราเชื่อแบบนั้น ไม่น่าใช่นะ แค่มันหลอกลวงมนุษย์นะครับว่าสิ่งที่มนุษย์เห็นคือพระเจ้า เรื่องราวก็คลุมเครือนะครับนะ แต่ก็ setting ถือว่าดีนะครับ เสียดายไม่ได้ตกปลาทุกชนิดทุกตัว แต่เรื่องราวทั้งหมดถ้าให้พี่คิดเนี่ยพี่ว่ามันคือปีศาจ มันสามารถหลอกลวงมนุษย์ได้ มันสามารถบงการมนุษย์ได้ มันสามารถสร้างสปีชีส์แปลกๆ เพื่อให้มนุษย์มาตกปลาที่บ่อนี้แล้วก็ไปเจอความลับได้ เพื่อกินมนุษย์ เพราะข้างล่างสุดเนี่ยไม่ได้มีซากอื่นเลยนอกจากซากมนุษย์นะครับนะ งั้นอารยธรรมโบราณที่อยู่ตรงเสาหินนั่นมันคืออะไรกันแน่ มันมีความหมายว่าอะไรหรือมีความลับซ่อนอยู่ที่ผมยังหาไม่เจอ ถ้ามีก็อาจจะต้องไปศึกษาดูเผื่อมาหากันต่อไปนะครับนะ และอย่างการหายตัวไปของเจนกินอีกนะครับ เทปสุดท้ายที่เขาทิ้งเอาไว้คือว่าทุกคนจะจมลงไปทั้งหมด ทุกคนจะตายทั้งหมด แต่เจ้าเงาดำเจ้าสิ่งที่เฝ้ามองไม่เคยทำร้ายเจนกิน เหมือนปล่อยให้เจนกินศึกษาไป เพื่อจะทิ้งเทปเอาไว้เพื่อให้คนมาหาต่อเหรอ หรือเรื่องราวมันลึกกว่านั้นครับ จริงๆแล้วเจ้าสิ่งอยู่ใต้นั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีใครรู้ครับ ชาวบ้านอาจจะรู้ก็ได้ และเป็นคนสังเวย เป็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตโบราณนะครับที่ช่วยปกปักรักษาเมืองแห่งนี้หมู่บ้านแห่งนี้ โดยต้องทำการสังเวยชีวิตของมนุษย์ ในเมื่อจะเอาใครล่ะก็เอาคนไร้บ้านเล่ร่อนที่หายไปก็ไม่ได้สนใจใช่ปะก็เอาเป็นว่าเกิดปลาตัวไหนที่คุณยังไม่เห็นในวิดีโอเกิดอยากรู้ลองโหลดมาเล่นดูสิจ๊ะ และนี่คือ Wretched Depths นะครับนะ ความลึกอันน่าสะพรึง ดูจบแล้วชอบกันไหมครับ ถ้าดูมาถึงขนาดนี้ และยังไม่ได้กดไลค์ฝากเราไปกดไลค์คนละทีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณดูจบได้แสดงว่าแจ๋วมากนะครับ คุณต้องชอบแล้วครับ คุณดูมาจนจบ กดไลค์คนละทีนะครับ ไม่เสียหาย หรือเกิดคิดว่าจริงๆ เรื่องราวมันหมายถึงอะไร มันสื่อถึงทรงไหน ความลับมันคืออะไร คอมเมนต์คุยกันนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนุกดีเกิดมาดูว่าคอมเมนต์ไปในทางไหน แล้วก็พูดคุยกัน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะรับชมมาจนจบ ขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่ support กัน ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เกมตกปลาหลอนๆขนลุกทุกครั้งนะครับนะ สวัสดีครับผม